วันนี้ท่านอยู่กับมงคลมังกรฟ้านะครับผมซึ่งวันนี้เราได้รับของจากบริษัทขนส่งนะครับผมส่งกล่องมาให้เรา มีโลโก้ตรงนี้ด้วยโลโก้มังกรฟ้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มังกรฟ้าบอกว่าจะส่งของยังชีพมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับผมในช่วงยากลำบากของโควิดเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันว่าข้างในมีอะไรแล้วก็เราจะเอาไปมอบให้คุณป้าคุณยายนะครับที่อยู่ในชุมชนของเรานะครับผม เขากำลังอัดวิดีโออยู่ เรามาเปิดเลยนะครับผมว่าข้างในมีอะไรนะครับมาดูกันเลย ข้างในก็น่าจะยังชีพได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับผมข้างในมีนมนะครับผมมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีอ่าโจ๊กรสไก่นะครับมีน้ำมันพืชมี
ไอ้นั่นลูกจะคนปากไม่จะน้ำหมาก
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมหูจักมังกรฟ้าบ่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
มังกรฟ้าคือหยังหูจักบ่
คืออันขายลอตเตอรี่
อ๋อขายลอตเตอรี่หูจักบ่มังกรฟ้าคือหยัง ได้อุดหนุนมังกรฟ้าบ่
อุดหนุนอยู่
เออเดี๋ยวตาสิได้เงินล้านจากมังกรฟ้านะครับผม
โอ้สา ธุ
<laughs>